ที่เมื่อ2วันก่อนนี้ลงไปช่วยลูกแมวที่อยู่ข้างถนน พี่โย่งบอกว่าถ้ากลับกันเนี่ยเจ้าเหมียวน้อยข้ามถนนเนี่ยนะคะบรรยากาศ2วันก่อนนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเลยเพราะว่าตัวเล็กเหลือเกินนะคะนี่ตอนช่วยมาเขาก็กลัวนะคะมีความระแวงแต่ว่าพอขึ้นรถมาแล้วคุณก้อยคุณโย่งช่วยกันดูแลก็หลับปุ๋ยเลยนะคะก็อันนี้คุณโย่งเขาขับรถไปธุระค่ะแล้วบอกว่าตอนขับเนี่ยเจออะไรเหมือนก้อนส้มๆไม่แน่ใจเคลื่อนไหวอยู่ข้างทางถึงกับวนรถกลับมาดูเลยนะคะเจอลูกแมวตัวนี้จริงๆหลังจากนั้นอัปเดตลงโซเชียลมีเดียมาตลอดค่ะ ก็บอกว่าตอนนี้กินข้าวกินน้ำได้แล้วแต่ว่าหมัดเยอะไปหน่อยพาไปหาหมอตรวจสุขภาพแล้วเจอว่าเป็นโรคบิดนะคะก็เลยได้ยากลับมาอันนี้อย่างที่เห็นบอกว่าอาบน้ำแล้วหล่อเชียวนะคะเปลี่ยนเป็นคนละตัวเลยแล้วก็ถามแฟนๆว่าอยากให้ชื่ออะไรอันนี้แหละค่ะเป็นส่วนที่แฟนคลับนะคะช่วยเข้ามาแล้วก็มีเสนอทั้งส้มหยุดนะคะมอมแมม อะไรอีกล่ะส้มจี๊ดบอกว่าตัวเล็กแต่ดูจี๊ดดีริมทางไหมหรือว่าจะชื่อก้อนส้มไปเลยอย่างที่พี่โย่งตอนเจอตอนแรกนะคะสรุปได้ชื่อแล้วก็คือส้มหยุดนะคะเพราะว่าตัวสีส้มๆและทำให้พี่โย่งหยุดลงไปช่วยได้นี่ก็เป็นชื่อน่ารักน่ารักนะคะที่เป็นเอกฉันท์จากแฟนคลับด้วยค่ะ